แล้วคุณลองคิดดูนะคะว่าตอนนี้มันจะมีอีกกี่คนที่กำลังรอหรือมีความหวังอ่ะพี่ลุงบางคนสิ้นหวังไปแล้วแต่เจอเรากลับมีความหวังเพราะฉะนั้นเราจะไม่หลอกคนนะคะคุณต้องอยู่บนพื้นฐานที่ครูสร้างมา
อืม ใช่ อืม อืม
ครูกับพี่อูค่ะสร้างตรงนี้มาค่ะอยากให้ทุกอย่างเป็นจริงทั้งหมดตรวจสอบได้
อืม
วันนี้คุณอาจจะไปเจอตอตัวพ่อตอตัวแม่ถูกไหมพี่ลุงเฮ้ยมันรักษาได้ยังไงเราไม่ได้รักษานะคะแต่เราใช้สมุนไพรที่เป็นออร์แกนิกและเป็นเกษตรอินทรีย์แน่นอนอยู่แล้วผ่านเภสัชผู้เชี่ยวชาญในการตรวจสอบสินค้าเราก่อนที่จะเอาเข้าโรงงานทุกกระบวนการมีการเซ็นรับรองหมดเลยสินค้านพเก้านะคะ18
อืม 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 ค่ะ
ตัวนะพี่ลุงเราต้องผ่านเภสัชนะคะในการหมอและเภสัชนะคะหมอในที่นี้หมายความว่าอะไรอาจจะเป็นแพทย์แผนไทยถูกไหมพี่ลุง
อ่า ค่ะ
แพทย์แผนไทยหรือเภสัชกรที่ดูแลในเรื่องของสมุนไพรได้เขาอะค่ะจะต้องเซ็นรับรองในสมุนไพร19 ตัวไอ้18 ตัว
อืม
ต้องมีการเซ็นรับรองก่อนที่จะเอาเข้าโรงงานนะคะไม่ใช่โรงงานไปซื้อที่สวนแล้วเอาเข้ามาเลยแล้วถ้ามีสารปนเปื้อนล่ะแล้วถ้าเอาไปตรวจสอบเจอสารยาฆ่าแมลงล่ะใครรับผิดชอบเรากินมาเป็น7 ปีถ้ามียาฆ่าแมลงเยอะๆเราจะรอดไหมอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นสินค้าของเราต้องเป๊ะนะคะถ้าเราบอกว่ามีเภสัชกรมีผู้เชี่ยวชาญมีแพทย์แผนไทยในการเซ็นต้องมีจริง
อืม อ่า
หรือแม้กระทั่ง ซองถ้าบอกว่าซองชาทำมาจากใบหม่อนใช่ไหมเยื่อใบหม่อน
เยื่อใบหม่อน
ต้องเป็นเยื่อใบหม่อนจริงต้องมีใบต้องมีเอกสารที่พี่ลุงขอมาซึ่ง
อ่าซึ่งของเราก็มี
เราต้องมีใบ cer นะคะต้องมีใบ
มุดมาจาก
cer ว่ามันทำจากใบหม่อนจริงคุณจะมาพูดแบบปากไม่มีไม่ได้นะคะไม่ได้เพราะว่าเราอาจจะไปเจอตอตัวพ่อตอตัวแม่อย่างที่เล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่คุณพูดต้องจริงครูกับผู้บริหารจริงแต่คุณกลับไปพูดอะไรที่ไม่จริง
อืม ต้องมีหลักฐานเนาะ อืมอืม
คุณฟังนะคะคนที่รับผิดชอบไม่ใช่คุณไง
อืม
ใช่ไหมพี่ลุง
จ้ะ
เราอะค่ะสร้างแบรนด์ของเรามาค่ะเติบโตมา4 ปีเราขายความจริงล้วนๆไม่ว่าจะครูเคยป่วยเหลือเปอร์เซ็นต์รอดแค่ 3% นะคะผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดใหญ่หัวใจฉีกขาดน้ำท่วมปอดหัวใจโตลิ้นหัวใจรั่วมีเนื้องอก9 ก้อนทุกอย่างมีเอกสารเป็น paper ทั้งหมดทุกอย่างมีอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งหมดนะคะตรวจสอบได้ว่าเป็นคนไข้โรงพยาบาลไหนใครดูแลหมอคนไหนผ่าตัดส่งไปโรงพยาบาลไหนบ้างแล้วเคยส่งไปโรงพยาบาลไหนแล้วไม่รับบ้างทุกอย่างต้องตรวจสอบได้เราทำอยู่บนพื้นฐานของอะไรคะสุขภาพเราทำอยู่บนพื้นฐานของผู้รู้ใช่ไหมพี่ลุง
อ่าค่ะ
เราอยู่ในพื้นฐานของโอ้โหคุณคะเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะฉันจะเอาใบกระถินมาแล้วบอกว่าเป็นยารักษามันไม่ได้นะคะ
อ่า
คุณต้องมี paper ทั้งหมดเพราะฉะนั้นครูถึงบอกว่าครูค่ะทำอยู่บนพื้นฐานของความจริงทั้งหมด
ค่ะ
แต่ครูมีตัวแทนเป็นหมื่นเป็นแสน
อ่า
ทำยังไงล่ะคะตัวแทนเป็นหมื่นเป็นแสนจะอยู่ในกฎเดียวกันจะอยู่ในถนนเดียวกันจะอยู่ในสายเดียวกัน
อืมอันนี้
วันนี้ถ้าครูบอกว่าครูไม่รักษานะแต่คุณกลับไปบอกคนไข้ว่าฉันรักษามะเร็งได้พี่ลุงฉันรักษาสมมติว่าคุณไปเสนอพี่ลุงว่าพี่ลุงชานพเก้ารักษาโรคปอดได้ด้วยนะมะเร็งปอดยังหายเลยคุณเคลมละ
อืม รักษาอืมอันนี้ไม่ได้เลย อืม อันนี้ อันนี้ไม่ได้มันเป็นการเคลมบางคนบอกการเคลมคืออะไรการเคลมคือการไปการันตีว่าเขาจะหายอันนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้ ถูกต้อง แล้วการทำอะไรก็แล้วแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความจริงเราถึงจะอยู่รอดและปลอดภัยล่าสุดนะคะครูค่ะยังมีที่โรงงานยังต้องผลิตให้ครูอีก200,000นะคะเพราะว่าปีหน้าเราจะผลิตเป็นล้านอย่างที่บอกตอนนี้200,000ยังคุยกับพี่ลุงเลยว่ายังคุยกับพี่อูวันนี้ค่ะว่าจะไปถ่าย
ความจริง อืม
production ดีไหมก็คือจะเอารถเพราะว่า200,000กล่องมันต้องใช้รถประมาณ3
อ่า
คันนะคะเราจะเอารถ6
อืม
ล้อ3 คันไปจอดแล้วก็ขนกันเห็นๆเลยแบบนี้ค่ะให้น้องๆได้เห็นเลยว่าเราอะของจริงไม่อยากต้องแบบ คิดไปเองเอาภาพเก่ามาเล่าใหม่หรือเปล่าวะมันขายกันขนาดนี้เวอร์อะไรแบบเนี้ย
อ่าอ่า อืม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 
จะบอกว่าทุกครั้งคือของจริงล้วนๆอย่างที่ครูบอกใครจำคำครูได้ไหมถ้าเราจริงเราได้ของจริงถ้าเราปลอมเราได้ของปลอม
สินค้านะคะถ้าไม่ดีจริงมันไม่ขายกันขนาดนี้เพราะฉะนั้นคนที่จะก้าวเข้ามาขายในบ้านหลังเนี้ยคุณไม่ต้องไปคิดแทนใครไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องเอาตรรกะอะไรมากมายมาคิดมาบอกว่าฉันควรจะขายหรือไม่ขายดีคุณคิดแค่ว่าคุณคู่ควรไหมที่จะมาขายนพเก้าก็พอ
ถูกต้องค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นะแล้ววันนี้ถ้าคุณคิดว่าสินค้ามีผลลัพธ์เยอะแยะมากมายคุณแค่พาตัวเองเข้ามานะคะ
ใช่นี่แหละเป็นเทคนิคที่ครูอยากให้คุณนะคะว่าถ้าเราขายความจริงเราอยู่บนพื้นฐานของความจริงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นข้างหน้าคุณสามารถให้เขาตรวจสอบความจริงได้ทั้งหมดสิ่งนี้เราอยู่ได้แต่ถ้าวันนี้คุณไปโกหกเขาคุณไปพูดไม่จริงหรือคุณไปแบบเพื่อผลประโยชน์อะพี่ลุง
อืมอืม
อยากขายอะก็เลยบอกว่าแก้อันนั้นรักษานี้อย่างเงี้ยค่ะ
อย่าอยากขายจนเกินไป
ใช่อยากช่วยคนอะไม่ผิดอยากให้เขาหายอะไม่ผิดอยากให้เขาดีขึ้นไม่ผิดอยากได้เงินก็ไม่ผิดแต่มันอยู่บนพื้นฐานของการให้ด้วยนะคะเราอ่ะจะไม่บอกเขาว่าอ๋อรักษาได้ค่ะเราแค่บอกว่าอ๋อมีเคสค่ะเคยมีเคสแบบนี้ค่ะเขาทานแล้วเขาดีขึ้นจากระยะ4ตอนนี้ไม่มีเชื้อแล้วแต่เขารักษาพร้อมกับทางการแพทย์ด้วยนะคะลองดูเคสไหมคะลองคุยกับเจ้าของเคสก็ได้นะคะเพราะเราอยากให้ไงพี่ลุงเราไม่ใช่แค่อยากเอาอย่างเดียวแบบนี้ค่ะนี่แหละเป็นสิ่งที่ครูให้คุณหนึ่งเทคนิคก็คือจริงในจริงอยู่ได้ตลอดไปบนโลกออนไลน์นะ
อ่า